โอเคครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนทุกๆท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง THEKOP และวันนี้นะครับเราก็อยู่กับงานซาวเกาะเหมือนเดิมนะครับซึ่งวันนี้ผมก็จะมาแลกรางวัลนะครับหรือว่ารับโบนัสนะครับซึ่งรหัสการรับโบนัสของผมก็มีมาแล้วนะครับตรงนี้เลยนะครับและผมก็จะกดรับไปนะครับว่าผมจะได้กี่บาทนะครับมาดูกันไปกดรับไปเลยปุ๊บได้มาสามสิบบาทครับคนดูได้มาอีกแล้วสามสิบบาทและใบเสร็จรับเงินตรงนี้ก็มีอยู่สามสิบบาทนะครับใบเสร็จรับเงินนี่ก็คือการลงทุนครับและใครที่อยากได้แลกรางวัลของขวัญหรือว่ารหัสโบนัสตรงนี้ก็ใครที่ลงทุนนะครับสามารถทักเฟซทักไลน์ผมมาทักไลน์นะครับเดี๋ยวผมขึ้นไลน์ให้ตรงหน้าจอเนาะทักไลน์ผมมานะครับเดี๋ยวผมจะเอารหัสโค้ดตรงนี้ให้นะครับใครที่ลงทุนนะครับและใครที่แนะนำเพื่อนแล้วก็เพื่อนเขาไปลงทุนอย่างเนี้ยก็สามารถคุยและรับกับแอดมินได้นะครับทักไลน์ผมมาเดี๋ยวผมเอาไลน์แอดมินให้นะครับเพื่อไปขอรับรหัสโค้ดตรงนี้ซึ่งผมก็ได้มาจากแอดมินเหมือนกันครับเพราะว่าเพื่อนผมลงทุนนะครับเพื่อนผมลงทุนหนึ่งคนเมื่อวานเมื่อวันก่อนอะตอนนี้เพื่อนผมลงทุนสี่คนแล้วนะครับเห็นปะลงทุนไปจำนวน หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ บาทสี่คนเนี่ยผมก็ได้คนละสามสิบนะครับผมก็ได้มาหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับและงานนี้นะครับถอนขั้นต่ำก็หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะครับซึ่งประวัติการถอนบันทึกการถอนของผมก็ถอนไปสามครั้งแล้วนะครับครั้งล่าสุดเลยก็วันที่ยี่สิบเจ็ดครับหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด บาทแล้วก็ครั้งก่อนก็สองร้อยยี่สิบห้า บาทแล้วก็หนึ่งร้อยยี่สิบสอง บาทนะครับถอนไปสามครั้งแล้วนะครับก็ตกประมาณสี่ร้อยกว่าบาทนะครับที่ผมได้จากงานนี้มานะครับซึ่งสี่ร้อยกว่าบาทเนี่ยผมก็กำไรไปหลายบาทอยู่นะครับเพราะว่าผมเติมลงทุนไปก็สองร้อยเก้าสิบ บาทที่ผมเติมลงทุนไปนะครับตรงนี้นะครับและอ่ะผมจะลองรับไอตัวงานที่ผมลงทุนไปนะครับอ่ะกดรับไปเลยนะครับจำนวนสามสิบบาทยี่สิบห้าสตางค์นะครับเงินก็เข้าไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับและการแนะนำเพื่อนเนี่ยเรายังได้รับคอมมิชชั่นนะครับนี่เห็นไหมได้รับคอมมิชชั่นตรงนี้ห้าบาทจุดยี่สิบหกสตางค์อ่ะกดรับนะครับรับให้ดูเลยนะครับก็ได้นะครับเห็นไหมตอนนี้เงินนะครับจำนวนยอดรวมของเราก็มีอยู่หกสิบหกบาทนะครับซึ่งถอนไม่ได้ครับงานนี้ถอนขั้นต่ำหนึ่งร้อยยี่สิบบาทถ้าเราอยากถอนได้เราก็ต้องให้เงินถึงหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับเดี๋ยวผมจะมาทำการถอนให้ดูเนาะซึ่งการเล่นก็เดี๋ยวเราจะอธิบายก่อนเลยว่าใครที่สมัครครั้งแรกมาจะรับเจ็ดสิบบาทหรือว่าตัวงานรายวันวันละสามสิบห้าบาทแต่ว่าที่ผมได้มาเนี่ยมันไม่ใช่เจ็ดสิบบาทนะและหลายๆคนก็เหมือนกันครับมันไม่ใช่เจ็ดสิบบาทเนี่ยเหมือนผมได้มาสองร้อยห้าบาทนะครับหลายๆคนได้สองร้อยกว่าบาทอัพนะครับสองร้อยกว่าบาทขึ้นทุกคนนะครับเนี่ยตรงนี้ซึ่งการรับเจ็ดสิบบาทฟรีๆและย้ำนะว่าฟรีครับคนดูเพียงแค่คนดูกดลิงก์ตรงใต้ปักหมุดคอมเมนต์ของผมแล้วก็สมัครนะครับเราก็จะได้รับตัวงานนะครับมากดรับเลยในในราคาศูนย์บาทก็คือตัวงานฟรีนั่นแหละครับคนดูและใครที่อยากถอนได้นะครับอยากถอนก็ทำการเติมนะครับเติมเพื่อลงทุนนะครับลงทุนในราคาสองร้อยเก้าสิบบาทเนี่ยสมมุติว่าเราได้มาฟรีตัวเจ็ดสิบบาทสองร้อยบาทเนาะเราก็เติมเงินอีกไม่ถึงร้อยนะครับเราก็สามารถลงทุนในตัวสองร้อยเก้าสิบได้แล้วนะครับซึ่งการเติมไปหรือว่าลงทุนในตัวสองร้อยเก้าสิบเนี่ยเราจะได้รายได้รายวันวันละสิบสามบาทเลยนะครับคนดูรายได้ต่อเดือนเดือนละสามร้อยเก้าสิบบาทเหมือนผมผมก็ลงทุนอยู่นะครับไอตัวสองร้อยเก้าสิบบาทตรงนี้เลยนะครับเนี่ยให้เรากดเข้าไปตรงของฉันกดเข้าไปตรงเติมเงินการเติมเงินเนี่ยจะเติมขั้นต่ำสามร้อยยี่สิบบาทและไม่ต้องตกใจนะ สมมุติว่าผมมีเงินอยู่แล้วในบัญชีสองร้อยบาทผมไม่อยากเติมสามร้อยยี่สิบได้ไหมมันเติมไม่ได้ครับคนดูถ้าเราอยากเติมหนึ่งร้อยเราก็เติมไปเลยสามร้อยยี่สิบบาทอย่างเนี้ยนะครับเรากดเติมไปเลยนะครับกดเติมไปปุ๊บนะครับเด้งเข้ามาอยู่ในหน้านี้เราเข้าแอปธนาคารแล้วก็ทำการสแกนเพื่อทำการชำระเลยนะครับหลังจากเติมเสร็จนะครับชำระเสร็จนะครับเงินก็จะเข้าสามร้อยยี่สิบบาทพอเงินเข้าสามร้อยยี่สิบบาทกับตัวเก่าเราสองร้อยก็เป็นห้าร้อยใช่ปะเราก็ลงทุนสองร้อยเก้าสิบนะครับไอตัวสองร้อยเก้าสิบเนี่ยแล้วเหลือนั้นเราก็กดถอนไงครับคนดูเห็นไหมถึงเราอยากเติมหนึ่งร้อยบาทแต่เราเติมไปเลยสามร้อยกว่าบาทก็ได้นะครับแต่ว่าเวลาเราถอนมันก็เหมือนกับเราเติมแค่หนึ่งร้อยบาทนั่นแหละครับคนดูถ้าเราเติมมาแล้วนะครับเราก็สามารถลงทุนและก็รับรายได้ทุกวันนะครับและอีกอย่างนะครับอันถัดมาก็เป็นการเชิญเพื่อนเพื่อรับคอมมิชชั่นเนี่ยเหมือนผมแนะนำเพื่อนสี่คนเนี่ยเพื่อนที่จริงแล้วมันสมัครตั้งเก้าสิบสามคนแต่ว่ามันลงทุนแค่สี่คนเท่านั้นนะครับและเลเวลสองเลเวลสามยังไม่มีนะครับวิธีการเชิญเพื่อนนะครับก็กดเข้าไปตรงเชิญตรงนี้ปุ๊บแล้วมันก็จะเด้งเข้ามาอยู่หน้านี้แล้วครับเราก็คัดลอกตรงนี้นะครับไปแนะนำเพื่อนถนัดแนะนำช่องผ่านช่องทางไหนก็แนะนำได้เลยนะครับหลังจากเพื่อนกดเพื่อนสมัครเพื่อนลงทุนเราก็ได้คอมมิชชั่นแล้วก็เราก็จะได้รับโบนัสนั่นแหละครับและใครที่สมัครแล้วลงทุนก็ทักไลน์ผมมานะผมจะได้เอาไลน์แอดมินให้แล้วก็ไปรับโบนัสตรงที่ผมเติมไปตอนต้นคลิปนั่นแหละครับคนดูโอเคใครที่ชอบคลิปวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยสำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ